สนับสนุนข่าวโดย Toyota Fortuner ใหม่ Midnight Shine Edition
การเรียกร้องสิทธิ์ให้เท่าเทียมกันทำให้ภาพของผู้หญิงกลายเป็นเพศที่แข็งแกร่งขึ้นและสามารถทำทุกอย่างได้เท่าเทียมกับผู้ชายด้วยสมัยที่เปลี่ยนไปบทบาทของผู้หญิงยุคใหม่ที่ดูเก่งและมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของสังคมผู้หญิงจึงมีบทบาทเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในแวดวงดาราที่ถูกจับตามองในเรื่องของพฤติกรรมในด้านต่างๆโดยเฉพาะหน้าที่สำคัญเมื่อต้องกลายเป็นผู้นำครอบครัว ซิงเกิลมัมจึงไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกใหม่สำหรับวงการบันเทิงดาราหญิงหลายคนออกมายืดอกรับว่ากำลังเป็นซิงเกิลมัมและยอมเลี้ยงลูกฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีพ่อของเด็กถึงแม้การเป็นซิงเกิลมัมนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงต้องการเสมอไปแต่หากความจำเป็นที่เกิดขึ้นทำให้ต้องรับหน้าที่นั้นถึงจะไม่สมบูรณ์ทั้งหมดแต่ที่ผ่านมาก็สามารถทำหน้าที่นั้นได้ดี เริ่มจากซิงเกิลมัมคนแรกสาวแกร่งสุดมั่นของวงการบันเทิงบุ๋มปนัดดาคุณแม่มากความสามารถเป็นคุณครูสอนหนังสือนักแสดงและพิธีกรและอีกหนึ่งหน้าที่ที่ไม่เคยขาดตกบกพร่องก็คือดูแลลูกสาวน้องอันดามันอายุแปดขวบต่อมาสุดยอดซิงเกิลมัมนักสู้แวโซเริ่มตั้งแต่การอุ้มท้องลูกสาวน้องคนดีเพียงลำพังหลังเลิกรากับแฟนหนุ่มตั้งแต่ยังไม่รู้ตัวว่าท้องด้วยซ้ำและมั่นใจว่าลูกเมื่อโตขึ้นก็จะสามารถเป็นคนดีที่อยู่ร่วมในสังคมได้ รายต่อมาแอนนี่บรูคกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนทีทีคายุกำลังโตเป็นหนุ่มใช้ความหล่อขั้นซุปตาเลยทีเดียวแต่กว่าจะสบายใจโล่งใจได้อย่างทุกวันนี้ก็ต้องฝ่าฟันคลื่นมรสุมชีวิตลูกใหญ่มาอย่างทุลักทุเลไม่ใช่น้อยจะเหลือก็แต่สองแม่ลูกที่คอยดูแลซึ่งกันและกันหรือซิงเกิลมัมลูกสองอย่างตุ๊กชนกวนันท์หลังผ่านมรสุมชีวิตรักกับอดีตสามีบ๊วยเชษฐวุฒิก็ไม่ได้ทำให้แม่คนนี้ย่อท้อเลยแม้แต่น้อยด้วยปัญหาต่างๆที่ท้าโถมเข้ามาเธอเองยังคงเดินหน้าทำงานหาเงินทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อลูกน้อยน่ารักทั้งสองน้องแพรวและน้องภูมิต่อไปอย่างไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เออัญชลีกับบทบาทหน้าที่ซิงเกิลมัมคนเก่งแม้เรื่องราวความรักที่ไม่ค่อยราบรื่นถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลจนมีผลสรุปหลังตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าอดีตคนรักอย่างเติ้ลคมกริชจันทรวิสูตรเจ้าของรีสอร์ทหรูที่เกาะพะงันเป็นพ่อแท้ๆของลูกจริงหลังสู้คดียืดเยื้อมานานกว่าสามปี แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่ก็ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอต้องเข้มแข็งดูแลลูกเพียงลำพังได้อย่างดีโดยไม่ต้องพึ่งพ่อของลูกเลยถึงแม้ว่าเธอจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองแต่ก็มั่นใจว่าความรักที่เธอมีให้ลูกนั้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และทุกวันนี้เอมองว่าลูกสาวของเธอไม่ได้ขาดความรักถึงแม้จะไม่มีพ่อก็ยังมีตายายลุงป้าน้าอาที่คอยให้ความรักอยู่เสมอไม่เคยเปลี่ยน
เอ่อเอคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เรามากกว่าที่จะเลี้ยงให้เขาเนี่ยเป็นแบบไหนสำหรับเอเนี่ยพยายามนะคะที่จะให้ความรักกับลูกความอบอุ่นกับลูกแล้วก็คือเรารู้ว่าเขาเกิดมาเอาจริงๆแล้วมันรูปธรรมมันต้องขาดหายไปคนหนึ่งคือคุณพ่อแต่จริงๆแล้วเนี่ยการปฏิบัติอะไรเงี้ยค่ะเราเราคงทำได้โดยการเติมเต็มให้ความรักแล้วก็พยายามสอนให้เขารู้จักความรักของครอบครัวว่าครอบครัวเนี่ยผนวกไปด้วยกับใครบ้างจริงๆแล้วครอบครัวมีทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะเอก็เลยคิดว่าตั้งแต่เอวี่เกิดมาเนี่ยเอรู้สึกว่าเอวี่ไม่เคยขาดนะคะเอวี่ไม่เคยขาดเลยเอวี่บางครั้งมีล้นซะด้วยซ้ำมีแต่คนรักคนเอ็นดูถ้าถ้าอยู่ที่การเลี้ยงดูอ่ะเด็กจะไม่รู้สึกขาดอันนั้นมันคือสำคัญที่สุดละค่ะ
และรายล่าสุดกับการประกาศตัวเป็นซิงเกิลมัมบีมวรานิชจิราโรจเจริญที่เธอยึดมั่นและเด็ดเดี่ยวต่อการตัดสินใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยตัวเองโดยปราศจากผู้ที่จะมาเป็นพ่อซึ่งณวันนี้แม้เธอจะไม่รับปากว่าจะทำหน้าที่แม่ได้ดีแค่ไหนแต่เธอตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเลี้ยงลูกน้อยที่ตอนนี้ยังอยู่ในท้องให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วบิมก็เชื่อว่าสัญชาตญาณความเป็นแม่เนอะคือผู้หญิงเราน่าจะมีในตัวทุกคนนะคะแล้วก็บิมก็เจอเรื่องราวที่มันก็หนักๆเจอเรื่องราวยากๆในชีวิตมาเยอะพอสมควรละบิมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราน่าจะทำได้ ก็คือทำให้ดีที่สุดอะค่ะบิมก็จะไม่บอกว่าหูยมันจะทำได้ดีเลิศแบบที่สุดไหมมันก็คงบอกไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะทำให้เท่าที่ความสามารถที่เราจะทำได้ให้ให้ดีที่สุดเพื่อลูกของเรา
อย่างไรก็ตามแม้ว่าทุกวันนี้ในสังคมไทยบทบาทของผู้หญิงที่ดูแข็งแกร่งขึ้นจนทำให้เกิดสถานะซิงเกิลมัมยอมเลี้ยงลูกฝ่ายเดียวโดยที่ไม่มีพ่อของเด็กแต่ในมุมมองของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเป็นตัวอย่างครอบครัวที่มีครบและพร้อมในทุกด้านอย่างครอบครัวศิระฉายาก็ได้แสดงความคิดเห็นในเรื่องซิงเกิลมัมว่าผู้ที่รับหน้าที่นี้เป็นผู้ที่เยี่ยมยอดเพราะสามารถเป็นได้ทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันแต่ปัจจัยสำคัญก็ขึ้นอยู่กับฐานะด้วยส่วนหนึ่งเพราะถ้าหากครอบครัวที่แม้ว่าจะขาดพ่อแต่มีฐานะที่ดีได้รับการอบรมที่ดีเด็กคนนั้นก็จะรู้สึกไม่ขาดและเติมเต็มในเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลา
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าในในความคิดของผมเนี่ยผมว่ามันมันมีปัจจัยหลายอย่างสำหรับการที่เป็น single mom หรือว่าเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกคนเดียวอะไรเนี่ยนะอ่ามันขึ้นอยู่กับฐานะด้วย นะครับบางทีคนที่ฐานะดีเนี่ยถึงแม้จะมีแม่คนเดียวแล้วก็มีลูกแต่ก็ยังมีคนที่ห้อมล้อมคอยช่วยดูแลเพื่อช่วยอบรมบ่มนิสัยคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรเนี่ยก็จะช่วยกันดูมีพี่ป้าน้าอาเยอะแยะอย่างนั้นก็คงคงไม่ได้ไม่ได้ทำให้ ครอบครอบครัวจะรู้สึกไม่ดีไปด้วย เพราะว่าขึ้นจากขึ้นอยู่กับคุณแม่คุณแม่ถ้าคุณแม่ตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกให้ดีเขาก็สามารถจะจะเลี้ยงให้ดีได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าคุณพ่อกับคุณแม่ผมว่าลูกอยู่กับคุณแม่จะดีกว่าคุณแม่จะอบรมบ่มนิสัยได้อ่อนโยนมากกว่าคุณพ่อนะครับแล้วก็คุณพ่อก็มักจะไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยอยู่บ้านนะแต่ว่าถ้าถ้าถ้าคุณแม่คนเดียวเนี่ยผมว่าเขาเลี้ยงลูกได้ดีเกือบเกือบจะทุกคนนะครับ
ด้านจินจุธาวงศาโรจน์นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องซิงเกิลมัมว่าการเป็นซิงเกิลมัมในสังคมไทยทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องแย่แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับคนที่เป็นแม่จะทดแทนความรักในส่วนที่หายไปให้กับลูกได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง
ถามว่าการที่ขาดพ่อหรือขาดแม่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความอบอุ่นของลูก หายไป แต่ทีนี้คือก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแม่เนี่ยสามารถทดแทนในส่วนที่เขาขาดหายได้แค่ไหน ถ้าสำหรับตัวดิฉันดิฉันคิดว่าการเป็น single mom ไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะ
เชื่อว่าไม่มีแม่คนไหนอยากเป็นซิงเกิลมัมรับหน้าที่พ่อและแม่ในเวลาเดียวกันแต่หากเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองอย่าละเลยหน้าที่ให้ต้องกลายเป็นภาระของสังคม
การที่คู่รักสามีภรรยาต้องหย่ากันแล้วทำให้คุณพ่อหรือคุณแม่กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวนั้นคงไม่อยากให้มีการเกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะครอบครัวที่แม่ต้องฝ่าฟันเลี้ยงลูกด้วยตนเองโดยไม่มีพ่อของลูกหรือว่าสามีมาเกี่ยวข้องเป็นเรื่องที่แย่ยิ่งกว่าผู้ที่อย่างน้อยก็ยังมีพ่อของลูกหรือว่าสามีเข้ามาช่วยดูแลนะคะคุณผู้ชม